ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมต่างๆของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์ม ที่คลิปของเพื่อนไอทีจะไปถึงนะครับ วันนี้ก็มา 2 EP เลยนะครับเพราะว่าเวลาว่างๆในเมื่อเวลาว่างๆก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับ ทำ คลิปหรือ live streaming broadcast นะครับให้กับเพื่อนๆของเรา ที่ติดตามนะครับทั้ง400กว่าท่านนะครับ ได้ รับ ในสิ่งที่ดีๆนะครับ ก็ มาถึง EP นี้นะครับ EP ที่ 3 แล้วนะครับEP ที่ 3 นี้ก็จะพาไปดาวน์โหลดเพลงจาก Spotify กันแล้วนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าการที่เพื่อนๆจะไปโหลดเพลงจากแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมที่ชื่อว่า Sidify Music Converter นั้นนะครับ ท่านจะต้องมี หนึ่งก็คือ โปรแกรม Spotify นะครับที่ติดตั้งในคอมแล้วก็ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ล็อกอินถามว่าถ้าเกิดไม่ล็อกอินได้ไหม ไม่แน่ใจครับเพราะว่าผมก็ ไม่เคยจะดาวน์โหลดแบบนั้นนะครับแต่ ล็อกอินนั่นแหละดีแล้วนะครับก็คือเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วโปรแกรมนี้นะครับ ก็เวลาเปิดเขาจะบังคับให้เปิดทั้ง2โปรแกรม พร้อมๆกันนะครับเราเปิด Sidify Music Converter นะครับเขาก็จะเปิดโปรแกรม Spotify มาด้วย เพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงนะครับเวลา เขาดาวน์โหลดเสร็จแล้วโปรแกรม Spotify จะปิดตัวไปเองนะครับทำการปิดตัวไปเอง อ่ะพร้อมแล้ว เราก็ ไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับEP ที่แล้ว เราไปติดตั้งเราไปตั้งค่าอะไรต่อมีอะไรเสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้ไปตั้งค่านะครับ ก็ ย้อนไปฟัง EP ที่แล้วแล้วก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยแล้วค่อยมา EP นี้นะครับ
Okay. Yeah.
อ่ะนะครับ เราก็จะไปกันเลยนะครับกด Windows M ไปที่ Desktop
Desktop 1 4 4 3
ผมก็จะไปที่ Spotify ก่อนนะครับ
สิดิซาวฟอร์สครีนเรคคอร์ดสปอตทีวี4 4 3
เจอ Spotify แล้ว Enter เข้าไปครับ
สปอตทีวีสปอตทีวีฟรีสปอตทีวีบีซีทีพีพีโคนแซชแซชสพีดอทแอด
มาแล้วนะครับ ผมทำเป็นเมนูภาษาไทยนะครับของผมสำหรับ Spotify สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ ไม่ได้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็ น่าจะคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ผมก็จะค่อยแนะนำไปก็แล้วกันนะครับ เมื่อ เราเข้ามาแล้วเพื่อความชัวร์ ก็กด Ctrl Home ไป
บัต
แล้วให้เลื่อนลงมาหาคำว่าค้นหานะครับ หรือ ภาษาอังกฤษก็ Search นะครับ
บัตทนาเวบัตทนาเกรเป็นบัตทจันทวันวิวิทสายให้ฟิงเคอร์เพนะ
ก็ Home อันนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้า ภาษาไทยก็อย่างนี้แหละครับ หน้าหลัก
ลิงค้นหา
ค้นหานะครับ หรือ Search นะครับสำหรับภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อเจอค้นหาหรือ Search แล้ว Enter เข้าไป
คุณต้องการฟังอะไรดิตแบง
คุณต้องการฟังอะไรนะครับ ผม จะ พิมพ์เพลงมาสักเพลงหนึ่ง
ไทยวงเล็บเปิด
นะครับ เอาเพลงลาวก็แล้วกันนะครับ
เพลงฮิตฮิต
เพลง ลาว
ลาก่อนยูเพลงเป็น อังกฤษวงเล็บเปิดยูนิตเจ็ด
Enter ไป
ของการค้นหายอด
เมื่อ Enter เข้ามาแล้ว เขาก็จะมีหมวดหมู่นะครับ
เพลง
เพลง
ศิลปิน
ศิลปิน
อัลบั้ม
อัลบั้มนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ ส่วนผมจะเลือกเพลงนะครับ
ศิลปเพลง
เมื่อเลือกเพลงแล้วให้กดตัว B นะครับ B Bravo นะครับมา
เล่นวงเล็บเปิดตื่นจากฝันวงเล็บปิด
ตื่นจากฝันอันนี้ไม่เอานะครับ
บันทึกในคอเลคชันของคุณ check box ตัวเลือกเล่นวงเล็บเปิดแทนได้วงเล็บปิดโดยโซแฟน่า
นะครับ ผมจะเอาตัวนี้แหละครับ ผมจะเอา เพลง
ของการค้นหายอดนิยมเฮด
ผมจะเอา
บันทึกเล่นวงเล็บเปิดแทนได้วงเล็บปิดโดยโซแฟน่า
โซฟาน่านี่แหละครับ เมื่อเราเจอเพลง อันนี้ผมกดตัว B นะครับ หลังจากผมเลือกหมวดหมู่แล้วอีกครั้งหนึ่งผมกด Ctrl Home ไป
ของการค้นหายอดนิยม เพลง
ผมเลือก กด H Hotel มาหาเพลงแล้วนะครับ ผมก็กดตัว B ไปเรื่อยๆ
เล่นวงเล็บบันตัวเลือกเพิ่มเล่นวงเล็บเปิดแทนได้วงเล็บปิดโดยโซแฟน่า
นะครับ เมื่อผมเจอเพลง ที่ผมอยากจะได้แล้ว อันนี้สำหรับเพลงนะครับ สำหรับเพลงเดียวๆเอาพูดง่ายๆนะครับ ผมก็กดตัว B ไปอีกทีหนึ่ง
บันทึกในคอเลคชันของคุณ check box not check
อันนี้ไม่เอานะครับ ไปอีก
ตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับวงเล็บเปิดแทนได้วงเล็บปิดโดยโซแฟน่านัทดาโอมินันมิน
ก็คือตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับเพลงจุดๆๆๆเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ enter ไป
เออู
เมื่อ Enter นะครับเข้ามาเขาก็จะเป็นเมนูนะครับก็เลื่อนลงมา
เพิ่มไอพี1 off 8
ไม่เอา
ไอพีวิทยุของเพลง2 off 8
ไม่เอาให้เลื่อนหาคำว่า แชร์นะครับ
ไอพีบัตแสดงบันทึกเพลงเพิ่มเข้าเพลงแชร์แพนเดอร์ off 8
เมื่อเจอคำว่าแชร์แล้วนะครับให้กด Enter นะครับ
คัดลอกเพลง1 off 2
คัดลอกลิงก์เพลงนะครับ ถ้าเลื่อนลงมาจะเป็น
ฟังแท็ก2 off
ฝัง ก็ให้เลื่อนกลับไปหาคำว่า
คัดลอกเพลง1 off 2
คัดลอกลิงก์เพลงแล้วกด Enter ครับ
เลิกคัดลอกไปที่คลิปบอร์ดแล้ว
อ้าว เรา ได้ลิงก์เพลงมาแล้วนะครับก็กด Alt F4 หรือ Alternate F4 ออกมานะครับ
Desktop
แล้วให้ไปที่
Sidify Music Converter 2 off 4 4 3
โปรแกรมนี้แหละครับ ก็ Enter
Sidify Music Converter Welcome to Sidify Music Converter Convert Spot P Free Spot P B
นั่นเขาเปิด Spotify มาแล้วนะครับ อยากรู้ว่าเขาเปิดอะไรมานะครับเขาก็จะมาในหน้าที่เขาเปิดหน้าปัจจุบันก็คือ
Spot P Free
ให้เรา Alt Tab ไป
Sidify Music Convert
Sidify นะครับ Music Converter นะครับเมื่อเจอแล้วให้กด Ctrl Home ไป
Convert
แล้วให้กดตัว E Echo มาหาคำว่า
Please input or paste the spot P P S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  W edit
please นะครับ
Convert Please input or paste the
please input อะไรสักอย่างนะครับ
Convert Please input or paste the spot P P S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  W edit
ก็คือ ความหมายก็จะบอกว่าให้วางลิงก์สำหรับ เพลงหรืออัลบั้มอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อเจอ
Please input or paste the spot P P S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  W edit
เป็น playlist ก็ได้นะครับเมื่อเราเจออย่างนี้ Enter ไปนะครับ
Please input or paste the spot P P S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  W edit blank
แล้วทำการวางลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ Ctrl V วางเลยนะครับ
Hat the
เมื่อวางแล้วให้แท็บไปทีหนึ่ง
Blank
blank นะครับ หรือ เพื่อนๆบางคนก็จะเจอว่า clickable นะครับ ก็ เมื่อเราวางแล้วเราแท็บมาทีหนึ่งก็กด Enter เลยครับ เมื่อกด Enter แล้วนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆแท็บ ดูนะครับเขาจะมีคำว่า paste อยู่นะครับ ถ้าเหมือนถ้าเกิดไม่มีก็ให้เพื่อนๆแท็บไปเรื่อยๆนะครับ
Blank Blank Please input or paste button
หน้า paste นะครับเมื่อเจอคำว่า paste นะครับแต่ถ้าไม่เจอก็ให้เพื่อนๆแท็บไปเรื่อยๆจนกว่า จะเจอนะครับบางทีต้องรอสักแป๊บหนึ่งให้เขาประมวลผลด้วยนะครับ เมื่อเจอคำว่า
Paste button focus
paste button นะครับ โฟกัสอะไรสักอย่างก็ให้เพื่อนๆกดตัว B ไปหาคำว่าโอเคนะครับ
OK button
เมื่อเจอโอเคแล้ว Enter ครับ
1 2 total duration
เขาก็จะบอกว่า1ซองก็คือผมจะโหลด1เพลงนั่นเองนะครับ เมื่อ มีข้อความแบบนี้มานะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดตัว B ไปหาคำว่า convert ได้เลยครับ
Convert button
Enter ครับ
Button เปิด
แล้วก็รอ
2%
นี่นะครับ เขาก็จะเริ่มโหลดแล้วนะครับ
13%
จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆนะครับ
24%
แต่ว่า ให้เพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับ
34%
ว่าการดาวน์โหลดเพลงจาก Spotify ก็จะได้เป็นเพลงจริงๆ
45%
แต่อย่าโหลดเป็นเชิงพาณิชย์นะครับ
56%
อย่าใช้เป็นเชิงพาณิชย์ โหลดเพื่อฟังส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
67%
แล้วอย่าลืมอุดหนุนของแท้ด้วยนะครับ โปรแกรมนี้ก็มีทั้งฟรีและเสียตังค์นะครับ
78%
ตัวเสียตังค์ก็จะใช้เสียเป็นรายเดือนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ข้อมูลนะครับ
89%
ว่าเขาเสียเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็ ยังไม่คิดอยากจะใช้นะครับ
แอดมินไอคอนวิมิวสิก10
อ้าวนะครับ หลังจากเขาดาวน์โหลดเสร็จเขาก็จะมายัง แอดมินหรือ user folder ของผม เลยนะครับ ก็ผมก็ Alt Tab ไปปิด
10 dot
Sidify Music Converter ก่อน
แอดมินไอคอนวิมิวสิก
อ้าว มาแล้วนะครับ ส่วน Spotify เมื่อกี้ เขาปิดไปแล้วนะครับ
Off off แอดมิน1 off แอดมินไอคอน
นี่ครับเขาปิดไปแล้ว Alt Tab ไปก็ไม่เจอแล้วนะครับ
ทิ dot
เพราะฉะนั้น ผมก็จะเข้าไป Music ที่ผม
Music 10
เลือกให้เขาเป็นที่เก็บนะครับ เวลาดาวน์โหลด
ไอคอนวิแอนดอท
มาแล้วนะครับ ก็ลองผมก็จะเลื่อนดูเพลงเมื่อกี้นะครับ แฟนอ้ายนะครับ เมื่อกี้ของโสภณานะครับ
ไอเดซาฟอหงฟ้า01วงเล็บเปิด01วงเล็บเปิด1เบอร์น้อง
เดี๋ยวนะครับ
01วงเล็บเปิดแทนไอวงเล็บปิด .mp39 off 10
นี่ครับ
01วงเล็บเปิดแทนไอวงเล็บปิด .mp39 off 16
มาแล้วนะครับ แต่ผมจะไม่เปิด ขออนุญาตไม่เปิดให้ฟังนะครับ
Desktop What
เพราะว่า เพื่อป้องกันลิขสิทธิ์นะครับ ข้อสังเกต ก็คือ 1. ตอนที่เราเข้าไปหาข้อมูลใน Spotify นะครับ เขาจะมีชื่อเพลง มีชื่อศิลปินนั้นๆนะครับ แต่เวลาดาวน์โหลดมาแล้วเขาจะมีแค่ชื่อเพลง นะครับ ส่วน ศิลปินอะไรต่างๆ เขาก็จะอยู่ข้างในไฟล์เพลงอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเรา Enter ไป หลังจากเราเล่นด้วยโปรแกรม Winamp มันก็จะมีข้อมูล เพลง ศิลปินอะไรต่างๆอยู่นะครับ แต่ ถ้าเราเลื่อนลูกศรขึ้นลงนะครับ ในชื่อไฟล์เพลงของเขานะครับ จะมีแค่ชื่อเพลงแค่นั้นนะครับ ข้อสังเกตอันที่2 เราสามารถดาวน์โหลดเป็นอัลบั้มได้นะครับแต่ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเขาจะกระจายนะครับจะไม่เป็นอัลบั้มให้เราเราต้องสร้างโฟลเดอร์เขียนเป็นชื่ออัลบั้มเอง นะครับ ข้อสังเกตอันที่3นะครับก็คือ เขาจะไม่เรียงเพลงให้เรานะครับ สมมติว่าอัลบั้มนี้มี10เพลง เพลงที่1กอไก่เพลงที่2คอไข่เพลงที่3คอควาย แล้วแต่เขาจะโหลดเพลงไหนก่อนนะครับแล้วเขาก็จะทำเป็นเพลงนั้นเป็น ลำดับต่อมาเขาจะไม่เรียงชื่อเพลงให้เรานะครับ อันนี้เป็นเพราะฟรีแวร์หรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบนะครับ เราอาจจะไปซื้อ นะครับ ถ้าเกิดซื้อแล้วเนี่ยถ้าเกิดใช้เป็นรายเดือนแล้วเนี่ยเขาอาจจะดาวน์โหลดเร็วขึ้น ก็เป็นได้ นะครับ ยังไงก็ฝาก ให้เพื่อนๆใช้แบบสร้างสรรค์นะครับโหลด มาฟังด้วยตัวของเราเองเท่านั้นนะครับอย่าใช้เป็นเชิงพาณิชย์นะครับ อย่าใช้โดยการหาผลประโยชน์นะครับ อันนี้ ไม่ดีนะครับ ยังไงแล้วฝาก กด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ ก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับ Sidify Music Converter นะครับ ถ้ามีอะไรพิเศษหรือต้องการอยากจะให้ทำอะไรเพิ่มเติมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับจะ นำเอาไปพิจารณาแล้วก็ ศึกษาว่าถึงความเป็นไปได้นะครับว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ400กว่าท่านนะครับที่ติดตามหวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อ ศึกษาร่วมกันนะครับ ทางด้าน IT นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้านะครับ สวัสดีครับ ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ
Off Off Start Stop.